นี่นะครับก็จะพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์กับ Coody สีดำนะครับ ตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาเลยนะ นี่เด็กก็ทำได้นะครับ แล้วก็นี่นะฮะเครื่องปั๊มผมใช้ตัวนี้นะครับ จริงๆใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เต็นท์ตัวนี้มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะคือนะครับมีหน้าต่างทั้งทั้งสองฝั่งนะแล้วตัวนี้เป็นประตู คือผมโคตรอายเลย <laughs> ไม่อยากให้ดูเลย เนี่ยมันก็ตกทั้งคืนเลยนะ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยก็เนี่ยไม่เคยเห็นน้ำที่มันแบบ มันดีขนาดเนี้ย ผมว่าหลายคนดูรีวิวกันไปเยอะแล้วนะฮะในส่วนหนึ่งที่แตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับ รุ่นมันทำให้ดูโล่งสะอาดเนี่ยเห็นปะโป่งดูผมเนี่ยยืนเนี่ยข้างหลังผม นะโคตร เรามาดูการเก็บเต็นท์กันนะครับ หลายคนนะไม่ได้รีวิวการเก็บเต็นท์ให้ดูนะครับ โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ หนุ่ยจาก Animal Camp นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์กับ Coody สีดำนะครับ ตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาเลยนะ <laughs> Coody แปดจุดศูนย์ นะ ได้มาช้าหน่อยแต่ว่ามีมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดู Coody กันด้วยนะ วันนี้ผมก็จะพา เพื่อนๆไปแคมปิ้งนะครับ ที่ไร่รวยลินนะครับ ไร่รวยลินนะเขาบอกบรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแคมป์กัน ซึ่งผมไปกับครอบครัวนะครับ เหมือนเดิมขนของมาเต็มแน่นรถนะข้างบนคือขนของมาเยอะมากนะกะว่าสบายแน่นอนนะครับ แต่ที่เนี่ยเขาไม่ให้ใช้แอร์นะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ตามไปดูด้วยกันครับไปไปด้วยกัน มาวันนี้เราวันนี้เรามาดู Coody แปดจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ แล้วก็วิธีการกางนะครับ ง่ายๆง่าย ๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู ก็คือมันจะเป็นเนี่ยดูดิเห็นปะ ตรงนี้ก็เขียนว่า Coody นะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า Coody นะครับนี่ใส่ใจรายละเอียด สุดๆเดี๋ยวผมจะแกะก่อนนะ
ต้องบิน
อ่ะ แกะมาเลย แล้วก็ มันจะมีสายรัดให้นะฮะโอ้ เหมือนเราก็แค่คลี่ออกมานะ ง่ายๆนะครับ นี่เด็กก็ทำได้นะครับ แล้วก็ดึงฝั่งนี้ออกมา ไปคนละฝั่งกับป๊า ดึงออกมา มือวางชิดตรงนี้ ชิดเออโอเคอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็ชิด เฮ้ยมันเบี้ยวแล้วเนี่ย เบี้ยวครับ นี่ต้องดึงให้มันไม่เบี้ยวสิลูก โอเค โอเคไหม ทีนี้ก็ง่ายๆนะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เราก็หาวาล์วมาต่อเนาะแล้วก็นี่นะฮะเครื่องปั๊มผมใช้ตัวนี้นะครับจริงๆใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ
อยากกินด้วย
แล้วก็ตัว ตัววาล์วนะครับ มันจะ ตัววาล์วอ่ะ คือ คือตัวนี้มีข้อดีอยู่อย่าง คือเต็นท์ตัวนี้มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะ คือเสามันเนี่ยใช้วาล์ววาล์วเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเป่าลมเนี่ย เป่าทีเดียวนะครับ นี่เห็นไหม เราก็เป่าไป นี่ใช้หัวแบบนี้นะสำหรับคนที่งงนะครับ ก็ใช้หัวแบบนี้ปักเข้าไปเลย แล้วก็ตั้งค่าไปที่ที่โรงงานแนะนำนะครับ ก็คือ หกจุดห้า พี เอส ไอ นะครับ เออ แล้วกดสตาร์ทเลย มาเรามาดูกัน นะ
ในส่วนตรงนี้ผมก็จะไม่ตัดหรือกอวิดีโอเลยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าการ ที่เราอัดลมเข้าไปในเสาเนี่ยมันใช้เวลานานไหมหรือนานแค่ไหนนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ผมอัดลมเข้าไปนั้นนะครับ ชอบมีเพื่อนๆมาสอบถามผมเยอะมากครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ยืนเฉยๆรอมันขึ้นเหมือนที่เราวาดฝันไว้ได้ไหม เอ่อ คำตอบก็คือไม่ได้นะครับ ก็ต้องคอยจัดนะ เพราะว่าเรากลัวมันเสามันทับกันเนี่ย แล้วมันอาจจะระเบิดได้ไง เนอะ สมมุติเราเห็นว่า เฮ้ย เสามันไม่ขยับเลยอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทับกันอยู่นะครับ แต่ว่าที่ผมแกะมาจากโรงงานเนี่ย ผมก็ไม่ได้พับแบบยากเยอะอะไรนะครับ ก็ พับธรรมดาแบบนี้ครับ ก็ พอแกะออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม ผมก็จะเอาลมเข้าไป ผมก็เห็นว่า เฮ้ย ลมมันยังเข้าอยู่นะ อ่า อย่างงี้ก็ไม่แตกนะครับ เพราะว่ามันมีหลายเคสนะครับ หลายเคสที่มาเบิกอะไรกับผมนะ ก็คือว่า มันแตกนะครับ แตกเพราะว่ามันทับกันนะครับ ทีนี้ผมก็จะให้เห็นเลยว่ามันค่อยๆขึ้นมาแล้วนะ เออ มันจะค่อยๆขึ้นมา แล้วก็ช่วยมันหน่อย อย่างเงี้ยแหละ คือการที่เรามีปั๊มลมเนี่ยนะ มันก็จะช่วยย่นเวลานะครับ ให้เราไม่ต้องเหนื่อยนะ จริงๆผมไม่เหนื่อยเลยนะ นี่ถ้าเกิดผมไม่มีเครื่องปั๊มนะ เหนื่อยมากแล้วนะ นี่ผมก็เออเปิดบางทีมุ้งมัน อ่า ซิปมันแบบบางทีซิปมันแฟบอย่างงี้ใช่ไหม เราก็เปิดซิปนะ เพราะให้ลมมันเข้านะ เพราะว่าเต็นท์พวกนี้มันกันน้ำกันลมนะ เออ ถ้าเราไม่เปิดเลยมันก็จะไม่ขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมก็มุดเข้าไปเลย นะครับ มุดเข้าไปแล้วก็พยายามตั้งนะ จัดทรงข้างในเนี่ย ที่เห็นข้างในเนี่ย ผมดันให้มันเป็นทรงอยู่นะฮะ เออ มันก็จะเป็นทรงบ้านแบบนี้แหละ นะครับ ก็จะขึ้นมาง่ายๆแค่นี้นะ สำหรับคนที่ มี Coody แล้วหรือกำลังสั่ง Coody อยู่นะ ก็เตรียมตัวไว้นะครับ เตรียมตัวไว้ทำแบบนี้นะ เนี่ยก็ดันขึ้นมา มันก็จะเป็นทรงของมัน เนี่ยข้างในผมก็พยายามจัดอยู่ โทษทีนะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ก็จัดให้มันเป็นทรงธรรมดาครับ ไม่มีอะไรนะ ดันๆมันไป มามาซ้ายขวาแล้วก็แค่เนี้ยมันก็เสร็จแล้วนะครับ
อ่านี่มันตัดแล้วนะผมบอกกันนะห้าเด็กที่นี่นะครับ มาห้าขวบเสียตังค์ครับหนึ่งร้อยบาท นะลูกผมห้าขวบคนหนึ่งก็โดนคนหนึ่งนะไม่เป็นไร เราไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดทรงนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเรามาดูภายนอกกันก่อน เนี่ยก็จะเป็นผ้า ที ซี นะตรงนี้มีหน้าต่างนะครับมีหน้าต่างทั้งทั้งสองฝั่งนะแล้วตรงนี้เป็นประตูนะครับ นะตรงนี้มีหน้าต่างด้วย มีช่องใส อ่าภายนอกก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจัดระเบียบให้ดูอีกทีหนึ่งตอนนี้กางเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้ คือผมโคตรอายเลย <laughs> ไม่อยากให้ดูเลยคือแบบมันรีบมากนะก็คือกลัวมันมืดใช่ไหมก็แบบยัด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 โยนโยนไปก่อนนะเพื่อเดี๋ยว คืนคืนชิวกลางคืนชิวๆเมาเมาค่อยมานั่งจัดนะครับ อันนี้ก็แบบกางโต๊ะนะ กางโต๊ะ แล้วก็เต็นท์ มาให้ดูดีกว่าเรามันสดอยู่แล้วนี่ รกชิบหายนะครับนี่ นะก็คือเอาไว้นอนก่อนนะนะแล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาจัดทำทรงอีกรอบนึงมาเดี๋ยว เดี๋ยวขอตัวไปจัดของกัน มาแล้วครับเมนูยอดฮิตนะ หมูกระทะ หมูกระทะที่นี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
พริกเบลเลอร์
ได้อยู่อร่อยอยู่ดูนะ
จิ้มถุงเบลเลอร์
น้ำจิ้มคือถุงใหญ่
แต่กล้องมันไม่ชัดเลย
แล้วก็ดีเลย เห็นไหม ตอนนี้คือเละมากเลยผมมาแบบว่าเละเละนิดนึงเดี๋ยวจะจัด นะเดี๋ยวกินเสร็จก่อน ภาวนาให้ฝนยังไม่ตกขึ้นมาในตอนนี้นะครับ อากาศตอนนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบสามองศาได้ นะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะหนาวกันอีกแล้วก็หมอกตอนนี้หมอกมาเยอะมากนะครับ
ตูม
วันนี้ วันนี้วันที่ สิบสามกันยานะครับ
ไม่ใช่
ไอโฟน สิบหกถ่ายวันแรกไม่ใช่ วันนี้สิบสามกันยาก็คือถ่ายวันนี้นะครับ
จองให้หน่อย
มาตอนนี้หนาวอึกเลยนะครับแล้วคืนนี้นะฮะฝนก็ตกทั้งคืนเลยนะแบบว่าตกแรงด้วยนะครับเอ่อก็เป็นการเทสทดสอบเต็นท์ Coody เต็นท์ผ้านะครับ คือบางคนตอนนี้มีคนบอกว่า Coody เนี่ยมัน น้ำมันรั่วนะครับรั่วไหลเข้าไปเยอะนะทุกคนนะบอกว่ารั่วกันหมดเลยนะ แต่สีดำไม่รั่วนะครับแต่บางคนก็บอกสีดำก็รั่วผมก็ ไม่รู้นะผมมาเทสด้วยตัวเองอันนี้ผมไม่ได้คุม flysheet ที่เขาให้มานะครับถ้าจะรั่วก็คงมีตรงนี้แหละครับที่รั่วนะอันนี้น้ำซึมเข้ามาในส่วนนี้นะครับจุดเดียวนะครับที่ผมเจอในเต็นท์ Coody แปดจุดศูนย์ สีดำตัวนี้นะ มีอยู่จุดเดียวที่รั่วเข้ามานะครับนอกนั้นไม่เจอที่รั่วเลยนะ นี่ตรง ที พี ยู ตรงอะไรก็ไม่รั่วนะครับก็ ไม่ได้คุม flysheet ด้วยนะย้ำอีกทีนะครับ ก็สบายใจได้นะสำหรับคนที่กลัวรั่วนะครับ เนี่ยมันก็ตกทั้งคืนเลยนะไม่หยุดไม่หย่อนเลยก็ข้างนอกก็สบายๆนะครับผ้าก็เอาอยู่นะในน้ำแบบนี้นะเจ๋งเลยอะ่ะ เนี่ยมันซึมตรงเนี้ย เออ ตื่นแล้วนะฮะ พอดีมาเก็บ tarp นะครับเดี๋ยวมาดูผ้า tarp กันนะ นี่ tarp มันดีมากดูดิเนี่ยไม่เคยเห็น tarp ที่มันแบบ มันดีขนาดเนี้ย ดูดิ น้ำเป็นหยดเลยอะ tarp ดีมากเดี๋ยวผมจะไปซื้อเพิ่มนะครับดีโคตรๆเลย เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปดูห้องน้ำนะเราไปดูกัน ห้องน้ำ นี่นะห้องน้ำชายหญิงคนละฝั่งนะครับ นี่ดูทีละห้องเลยอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ
มันไม่มัน
ห้องส้วมนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำสามห้องนะครับ
หนึ่งร้อยห้อง
ก็ไม่มีอะไรแล้วตรง
ไม่หนึ่งร้อยห้อง
ตรงนี้ก็สวยเนี่ย สวยดีอะ เอามาถอดเสื้อผ้าก่อน
ตรงไหนที่เราเคยอาบน้ำ
อันนี้มีน้ำอุ่นเนาะมีน้ำอุ่นให้ใช้ด้วยทีเนี้ย
ก็มีสระน้ำเย็นด้วย
เออเราจะอาบน้ำเย็นหรือน้ำอุ่น
น้ำเย็น
กันนะฮะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะมาดู Coody นะครับ Coody สีดำผมว่าหลายคนดูรีวิวกันไปเยอะแล้วนะฮะแต่วันนี้ผมจะมาให้ดูแบบบ้านๆแล้วกันนะครับ นะ แบบว่าคนอื่นเขาสวยๆกันเนี่ยแต่ผมแบบบ้านๆนะเป็นยังไงนะครับเป็นแบบเนื้อแท้นะครับ คือคือข้างหน้าเนี่ยผมบอกกันเลยนะข้างหน้าเนี่ยก็จะมีประตูนะ แล้วก็มีหน้าต่างสองด้านอย่างนี้นะครับสามารถ ทุกอย่างสามารถดึงขึ้นมาได้นะอ่ะดึงขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุ้งนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของหน้าบ้านก่อนหน้าบ้านเนี่ยเขาจะมีแผ่นนี้มาให้นะครับ เอาไว้วางพรมนี่ผมก็ เอาพรมมาวาง อ่ะนี่เห็นไหม พรมอะไรก็ได้ซื้อมา อ่ะอันนี้ผมเอามาตัดกับสีดำนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนนี้ส่วนนี้ก่อน ตรงเนี้ยจะเป็นที่ล้างนะครับนะเป็นที่ล้าง เห็นไหมมันล้างมาอย่างนี้แล้วก็ยึด กับสมอนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นช่องแอร์นะช่องแอร์คือมีท่อแอร์สองท่อ แล้วก็มีปลั๊กตรงนี้นะครับ ตรงนี้หน้าต่างก็จะมีเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับก็คือเป็นผ้าทึบนะครับกันกันน้ำนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ มุ้งแล้วตรงนี้มีซิปเห็นซิปเยอะไหม มันสามารถเอาแผ่นใสมาติดให้ซึ่งในชุดก็จะแถมให้ด้วยนะครับ นะเรามาดูฝั่งนี้ก็คือเหมือนกันเลยเหมือนกันทุกอย่างเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะเอาม่านขึ้นนะครับนะตรงนี้นะ
อ่าตอนนี้ตอนนี้ผมเปิดโล่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนหนึ่งที่แตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับ รุ่น แปดจุดศูนย์ เดิมเนี่ยจะไม่มีซิปนะครับ ส่วนรุ่น แปดจุดศูนย์ ที่อัปเกรดเนี่ยก็จะมีซิปตรงนี้นะครับ มีเพื่อให้ ให้เราต่อกับห้องเสริมนะ สีดำซึ่งผมบอกเลยว่าตัวนี้นะในห้องในกลุ่มของเต็นท์เสาลมแห่งประเทศไทยนะครับ ในกลุ่มในชมรมคนรักเสาลมใน Facebook เนี่ยผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ ในกลุ่มเนี่ยพูดถึงกันเยอะมากนะครับ เรื่องอน้ำรั่วหรืออะไรพวกนี้นะครับ นะผมก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันเลย อันตัวนี้ตัวดำเนี่ยไม่มีปัญหานะ ส่วนวาล์ว วาล์วก็จะเป็นจุดเดียวก็คือ จุดเดียวมันได้ทั้งท่อทั้งหลังเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เครื่องปั๊มเนี่ยเราปั๊มทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็รอเสร็จเลยนะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างอีกนะครับ อืมอันนี้ผมพับแบบลวกๆนะ คือบอกผมบอกกันเลยว่า รีวิวนี้เป็นรีวิวแบบ บ้านๆนะ เรียวๆนะครับ อ่ะ ไปดูข้างในกันดีกว่านะครับไป ข้างในรายละเอียดดีมากนะ ตรงนี้จะเป็นมีรูที่เสียบปลั๊กด้วยนะครับ นะแล้วก็ อ่ะตรงนี้มีที่แขวนไฟนะครับ ที่แขวนไฟนะครับ แล้วก็เอ่อตัว ตัวลมเนี่ย เห็นไหมเห็นเสาลมไหมนะเสาลมเนี่ย มันจะสีเทาด้วยนะครับ สีเทานะ แล้วก็ใส่ลมไป หกจุดห้า พี เอส ไอ ก็พอนะครับ ตรงนี้มีที่ห้อยสายไฟนะ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ ตรงนี้มี อ่า ที พี ยู ใสนะ เมื่อวานนี่นี่ผมขึ้นรูปให้ดูเมื่อคืนนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับ ก็ตรงนี้เอาอยู่นะ บางรุ่นที่เป็นเต็นท์เกาหลีเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ นี่ก็คือช่อง ก็คือมันเปิดโล่งให้มันสว่างแบบนี้นะครับ อันนี้เขาที่นอนก็จะขออนุญาตรกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมม้วนอันนี้ขึ้นไปดีกว่า ที่ม้วนเก็บก็ม้วนเข้าไป ม้วนธรรมดาเลย ง่ายๆ วิธีม้วนของผมก็จะพับพับพับก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยม้วนนะครับ อืม ตรงนี้เป็นเสาถามว่ามีแล้วดีไหม ก็ ผมว่ามันมีแล้วก็ทำให้ห้องมันดูโล่งนะครับ มันทำให้ดูโล่งสะอาดเนี่ยเห็นปะโปร่งดูผมเนี่ยยืนเนี่ย คือยืนสบายเลยนะฮะตรงนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าอ่ะมีอีกฝั่งหนึ่งด้วย นี่ เดี๋ยวจะถ่ายข้างในนี่วิธีพับผมนะ พับอย่างนี้นะครับ ไปปั๊บ มา คือผมไม่ได้แบบทำแบบสวยๆอะไรเงี้ยทำไม่เป็นหรอกนะครับ แล้วก็ สำหรับ คนที่กลัวว่าน้ำจะรั่วนะ ซึ่ง สีครีมสีเขียวตอนนี้มีรายงานว่าน้ำรั่วเยอะมากนะ แล้วก็สีดำเนี่ยจะ safe ที่สุดในตอนนี้นะครับ เออเหมือนกับว่ามันมันต้องทำสีไงใช่ไหมมันเป็นผ้ามาอย่างเงี้ยมันต้องทำสีมันต้องเคลือบไปอีกหลายๆชั้นเนี่ย ก็เลยทำให้แบบ มันน่าจะน้ำไม่รั่วหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบไม่ทราบนะครับ แล้วก็ condense condense ข้างในนะไอไอน้ำที่เราเห็นในหม้อหุงข้าวอะนะไม่มีไม่มี ดีมากนะครับ อ่ะตรงนี้มาดูในส่วนของตรงนี้นะ ผมจะเปิด ตรงนี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้นะมีกระเป๋านะมีกระเป๋าให้นะ มีให้ทุกฝั่งเลยนี่เวลาผมนอนผมก็เอามือถือวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่ผมก็นอน อ่ะผมให้ดูที่นอนนิดนึง ตรงเนี้ยผมนอนเป็นเตียงสนามนะผมเอาเตียงสนามตั้งทำไมว่าต้องเตียงสนามอ๋อเพราะมันเก็บของได้นะครับ เก็บของข้างล่าง ส่วนเตียงตัวนี้ก็จะเป็นเตียงของ Animal Camp นะครับ ไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ ตัวนี้ตึงมากๆนะ ขึ้นไปยืนได้เลย รับน้ำหนักได้สองร้อยห้าสิบกิโลนะครับ แล้วก็ นี่ตรงนี้ ตรงนี้มีช่องใส่ของ เห็นไหมเรายัดของข้างนอกเข้ามาอย่างเงี้ย เวลาฝนตกหรืออะไรฮะ เรายัดของเข้ามาก็มากระจุกอยู่ข้างในได้นะครับ พิเศษนะ สามารถออกไปได้นะครับ ออกไปได้เลยนะครับ โคตรแจ๋ว ใหญ่ปะนี่คือ คือผมอะเป็นคนที่เบื่อเต็นท์ใหญ่ๆนะครับ เบื่อมากๆเลย แล้วก็ ไม่ชอบอะแต่พอเต็นท์เนี่ยรู้สึกว่าไซส์มันกำลังพอดีนะ แปดจุดศูนย์ นะครับ ใครที่ติดตามผมก็จะเห็นว่าผมใช้เต็นท์เสาลมใหญ่ๆ เล็กๆ อะไรกันมาหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ตอนนี้ก็มาลงตัวที่เจ้า แปดจุดศูนย์ นี่แหละนะ มันซื้อง่ายขายคล่องดีนะครับ สองหมื่น กว่าบาท ราคามันไม่ได้แพงอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดู ตัว tarp นะ ตัว tarp ที่แถมมานะครับไป นี่เรามาดู tarp นะ อันนี้ tarp ที่เขาแถมมานะครับ ก็ ก็จะทรงเดียวกับเต็นท์แหละนะ จะทรงเดียวกับเต็นท์แต่คุณภาพมันโคตรคุณภาพดีมากนะ คล้ายๆ Urban Forest เลยนะครับ ก็เนื้อเดียวกันนะครับ ก็เคลือบสีดำมาด้วยนะ แล้วก็มีรู มีรูข้างบนนี้ด้วย นะครับ อืม โดยรวมนะ แต่ผมพาไปดูวิวข้างนอกนะครับ ว่า เป็นยังไงมั่งนะ เหมาะกับการซื้อไหมนะ ผมชอบ detail detail ของตรงหน้าต่างแล้วก็ ที่วางรองเท้าอะไรพวกนี้คือมันใส่ใจดีนะครับนะ ส่วนตัว tarp ผมก็จะกางไว้ข้างนอกนะ เพื่อไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดู tarp นะ tarp มันดีมากๆนะครับ tarp ที่มันแถมมา ตอนนี้ผม ผมสั่งแล้วนะครับ ผมสั่ง Coody Thailand นะครับ สั่ง ตัว สิบเจ็ดจุดสอง ที่เป็น tarp สีดำเนี่ยนะครับ เนี่ยผมอยากได้มากเลย คือ tarp มันดีมากอะนะ น้ำมันวิ่งอย่างเงี้ย คือ tarp ส่วนใหญ่เขาจะไม่เคลือบกันน้ำมาแบบนี้นะ เออ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เออแต่ดูดิ ดูดิ วิ่งอย่างเงี้ย เนี่ย tarp ที่ดีมันต้องเป็นอย่างเงี้ย กันทั้งฝนนะ กันทั้งฝนและกันทั้ง ความร้อนนะฮะ นี่โค้ดแบ็กมาเลย คุณภาพมากๆ คือสุดยอดอะนะครับ แล้วก็โหแจ๋วแจ๋วสุดๆนะ ตัวนี้ผมบอกเลย เดี๋ยวผมจะได้ผืนใหญ่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเอามาอวดกันนะ ของ Coody วันนี้นะครับเอ็นนี้ก็เริ่มแบบว่าจะมืดแล้วนะครับ ตอนนี้สมาชิกท่านอื่นนะมากันแล้วนะครับ มากันเยอะมากเลย แน่นๆเลยนะครับ นี่ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์นี้หรือเต็นท์นี้นะ ดูดิ หมอกแบบ สุดยอดอะนะ หมอกโหดมากนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายลงถ่ายรูปกันนะครับ ข้างหลังผม นะโคตร นี่เลยนะ เราได้มาเที่ยว นี่นะฮะ หมอกข้างหน้าผมนะ แบบว่าขึ้นมาแบบว่าเยอะมาก ขึ้นมาเต็มๆเลยนะฮะ หมอกนี้ที่นี่หมอกเยอะมาก เยี่ยมจริงเลย นะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ กลางคืนก็จะนั่งกันนี่
ขอเคลียร์โต๊ะก่อนสิ
เจ๋ง นี่มีเสา มีเสาตะเกียงตัวหนึ่ง
ไปอยู่พ่อหัวใจ
จะแนะนำ นี่มันเป็นเสาตะเกียงแบบสายเบานะ ทั้งหลายนะครับ อันนี้เริ่มจากตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี่ก็จะเป็น อันนี้ ของของญี่ปุ่นนะ สไตล์ญี่ปุ่น แต่อันนี้ของจีน นะ สามารถยืดขึ้นมาได้นะครับ นี่มาดูตัวที่สอง เป็นแบบสไลด์นะครับ อันนี้เป็นสไลด์ เห็นไหมเราก็ปักไปที่พื้นแค่นี้เลย
นี่ของปลาเหรอ
ไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้น
อันนี้ของปลา
ใช่ แล้วตัวสุดท้ายนี่ก็คือ
ดมดีๆนะ
สูงท่วมหัว ลบลบลบสูงท่วมหัวนะครับ
สูงไหม
นี่ เป็นท่อเดียวเลยอย่างนี้นะครับ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ อ่านะ
เอามา
แต่มันเจ๋งดีนะ
<laughs>
แค่นี้นะแล้วก็แคมป์แคมป์เราก็จะสว่างไสวนะครับ มากับไฟตัวนี้ อดัมเอาดอ นี่
ของป้าเหรอ
โหหมอกเข้ามาเลยเว้ย สุดๆ ทำอะไรกันอยู่ครับ อือหือสุดๆ เดี๋ยวเรามาดูการเก็บเต็นท์กันนะครับ หลายคนนะไม่ได้รีวิวการเก็บเต็นท์ให้ดูนะครับ ก็จริงๆแล้วเก็บเต็นท์เนี่ยง่ายมากๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ อันดับแรกนะผมจะปิดตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ปิดเขาเรียกว่า ที พี ยู นะครับ ตัวนี้เป็นม่านนะไว้รับแสงนะครับ หรือว่าจะดูดาวก็ได้นะ เราจะเรียก ก็เก็บไปพับไปง่าย อึ๊บ นี่มาดูช่องแอร์ข้างในนะเห็นไหม ช่องแอร์มันมันเป็นอย่างเงี้ย มีตรงนี้หูรูดนะอย่างดีเลยเนี่ยตรงนี้ก็เป็นรูเอาปลั๊กเข้ามาเห็นไหม เออ เมื่อเราเก็บอะไรสะอาดแล้วนะ ข้างบนเอาไฟออกแล้วนะไม่ลืมไฟก็ เดี๋ยวเราก็จะปิด ประตูให้หมดนะ เหลือลมไว้นิดนึง อ่ะผมเก็บเคลียร์เสร็จหมดละ มันจะบึ้มเลย เห็นปะแค่นี้นะฮะ แค่นี้เลยครับ สมอที่เราตอกไว้อะเราก็ยัง ยังเอาไว้อยู่นะแล้วก็ ดึงเข้ามา ดึงสามเหลี่ยมให้มันเข้ามา หากัน แล้วก็ไล่ลมก่อน เนื่องจากตัวเนี้ยเสามันเป็นแบบ เสาเดียวทั้งทั้งหลังเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไล่ออกไปกัน สไลด์ไป นะฝั่งนี้ก็สไลด์ไป อันนี้ ต้องใช้ความสามารถในการเล่นสเก็ตบอร์ดนิดนึงนะครับ อืมสไลด์ไป ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เต็นท์ที่ผมใช้มันเป็นสีดำนะแต่ดูทรงแล้วนะถ้าทางจะเป็นสีเทาในเร็วๆนี้ นะครับ สีดำรักษายาก อ่ะอันนี้ผมเสร็จแล้วนะแล้วก็ผมจะถอนสมอทั้งสี่อันนะครับ ถอนสมอทั้งสี่อันต้องใช้ค้อน ย้อนไปเมื่อสักประมาณสองปีที่แล้วนะตอนแบบ ตอนแบบเขา เขาเห่อเห่อ ตอนผมเห่อเต็นท์เสาลมอะ แล้วแบบมันเปียกนิดเดียวอะคือมันเป็นผ้าไงพอมันเปียกนิดเดียว ผมก็แบบรีบเอาไปซักเลยสรุปร้านซักอะมันทำแบบสีลอกหมดเลยนะครับ มันทำเคลือบลอกมันทำ เสาแตกนะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปสนใจนะ ส่วนวิธีพับพับไปอย่างนี้ครึ่งหนึ่ง พอพับขึ้นมาเนื่องจากนี้เป็นหน้าฝนใช่ไหมมันก็จะเปียกนะ อืมพับมาครึ่งหนึ่งพอ จัดให้สวย ผมพับแล้วนะ จัดให้สวยนี่ผมคนเดียวนะ อืมแล้วก็พับอีกรอบหนึ่ง เราอีกฝั่งหนึ่งทบมาแล้วกัน อึ๊บ เราไปหาผ้ามาเช็ดก่อน มันชุ่มจริงๆผ้านี้ควรมีติดไว้นะ โอ้ เช็ดเช็ดเช็ด จับเล็กๆแมลงสาบตาย ไม่เล็กที่สุดนะ อืม อืม ไม่เป็นไรลูกอ่ะถืออันนี้ให้ป้านะ ถือถ่ายป้า อ่ะนี่นะครับเราก็จะ ม้วนให้เสร็จนะครับม้วนขึ้นมาอึ๊บ นี่ เท่านี้ก็เสร็จนะแล้วก็ เราไปเอาสายรัดก่อนนะครับ นิ่งๆอ่ะโอเคเราเจอ
ไม่ปัดขึ้น
เจอสายรัดแล้วนะก็รัดธรรมดาเลย
เฮ้ย
นี่เล็กกว่าเดิมด้วยเห็นไหม เล็กกว่าเดิมด้วย
ไม่ถือให้หน่อย ใส่กระดุมก่อน แต่ความขึ้น
อ่ะเสร็จทีนี้ เราก็คว่ำนะ
แค่นี้
เราก็คว่ำนี้ลงไป
แต่ที่สิบสองแล้วจะแบตหมดแล้วอ่ะ
อย่าไปยกใส่นะเออคว่ำเอา
ตรงนี้ ไม่ต้องใส่กระดุมสิแต่ไม่ต้องใส่ใส่ได้
มาถือให้ป้าก่อน
ใส่ไปแล้ว
อ่ะคว่ำลงไปนะลูก
ใส่ใส่ดิ
นี่นะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน รูดมาปึ๊บ
ดีค่ะ
เราอย่าหลบอย่าบัง
นี่
นี่เล็กกว่าเดิมด้วยนะเล็กกว่าตอนมานะครับ เป็นไง เรียบร้อยครับ เสร็จ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมก็เก็บ เก็บ tarp เก็บอะไรต่อนะ ตรงนี้มีของที่ต้อง เก็บอีกเยอะเลยนะครับ ยังไงก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนกับเต็นท์ Coody แปดจุดศูนย์ ครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ